พี่น้องสิพาย่าง ย่างไปดูน้ำตก พี่น้อง ไป ย่างไป ย่างไปดู เสียง อ่า ได้ยินบ่ค่ะ อ่า พาย่างไปเบิ่งน้ำตกเนาะ อืม แถวนี้ หิมะเต็มเลย นะพี่น้องพามาเบิงจ้ะ ว่ามันงามขนาดใด เบิงเลย เพราะว่ามันเข้าไปใกล้บ่ได้ ย่านมันถล่มจ้ะ เพราะตอนนี้ หิมะกำลังอากาศกำลังสิเย็น กำลังสิบ่แม่น หิมะกำลังอุ่นเนาะจ้ะ แล้วมันก็สิ คอยละลายไปเรื่อยๆ จะมาเมื่อวานพอดีเลยจ้ะ เนาะ นี่แหละจ้ะ เบิ่งเลย อากาศก็หิมะก็กำลังตกเลย มีหิมะเพิ่มตกลงมาอีก นี่ก็จะกลับออกไป ข้างนอก เนี่ยว่ามันละลาย นี่ อากาศมันก็บ่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ไป ออกไป นี่เนาะจ้ะ ออกไปก่อน ลอดรั้วออกไปก่อน อืม อืม พี่น้อง พี่น้องเบิ่งรถมาก่อน รถมากำลังมา เลยนะรถมา กำลังมา <laughs> ตอนนี้ไป นะ พาเบิ่งรถมาพาเบิ่งน้ำแข็ง แค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า กลับละ หนาวละ ไปละพี่น้องปะ เดินออก เสียงคนลือ กันแรงเศร้าว่าน้องเป็น เจ้า ทหาร ดีนะที่มันไม่ค่อยหนาววันนี้น่ะ มาคนเดียว มาตรงตาลมาคนเดียว ย่างมาคนเดียว ไม่มีเพื่อนมาด้วย <laughs> คนเดียวจ้าคนเดียว